ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกก่อน ครับรถเราต้องล็อกอยู่ แล้วก็ใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่องกดค้างครับ กดค้างไว้ประมาณห้าวิ พอครบห้าวิเราก็ปล่อยเดี๋ยวมัน auto start เอง พอครบห้าวิครับมันก็จะเปิดไฟข้างในรถหมดเลยทุกอย่างเดี๋ยวมันสตาร์ทเครื่องเอง พอสตาร์ทเครื่องเสร็จแบบเนี้ยถ้าเราไม่กดอะไรในนี้เลยนะไม่กดดับเครื่องไม่กดล็อกไม่กดคลาย อีกสิบนาทีเดี๋ยวมันดับเอง เราไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันก็ดับของมันเอง แต่ถ้าเรากดสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทแล้วกดคลายล็อกขึ้นไปขับรถขับได้เลยมันไม่ดับ อ่ะสมมติว่าตอนเช้าพี่กด warm เครื่องไว้เปิดแอร์เรียบร้อยพี่จะไปธุระพี่กดคลายล็อกขึ้นไปขับขับได้เลย อ่ะแล้วก็แต่ถ้าพี่ต้องการดับก่อนด้วยรีโมทเอารีโมทเนี่ยกดเลยค้างไว้ห้าวิ พอครบห้าวิเดี๋ยวมันดับเครื่องเอง แบบนี้ นะครับคือสมมติว่าตอนเช้าพี่จะไปธุระใช่ไหมพี่ทำนู่นนี่นั่นอยู่พี่กดสตาร์ทเครื่องไว้เลย เสร็จพี่จะไปพี่ก็กดคลายล็อกขึ้นขับได้เลยครับไม่ต้องเดินมาสตาร์ทที่รถ อ่ะอันนี้คลายล็อกก็ที่ปุ่ม แล้วก็ตัวปุ่ม push start เนี่ยเวลาจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วย พอเหยียบเบรกมันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมาพี่ก็แตะเข้าไปหนึ่งที อ่ะสตาร์ทเครื่องให้เลยไม่ต้องกดค้างนะครับแค่แตะแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยวมันสตาร์ทเอง นะครับแล้วก็ จะดับเครื่องพี่ก็กดเหยียบเบรกแล้วกดนะครับในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องไว้แบบเนี้ยมันจะ auto lock ให้ได้ถ้าเราเหยียบเบรกมันจะล็อกประตูให้หมดเลย ถ้าเราสตาร์ทเครื่องแบบนี้เราเหยียบเบรกมันจะล็อกประตูให้ตอนนี้ประตูเปิดมันจะไม่ล็อก ครับแล้วก็ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบเนี้ยเปิดแอร์ไว้ที่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ ลงจากรถได้ไม่ต้องดับเครื่อง มีคนอยู่ในรถก็สตาร์ทไว้งั้นเลยลงมาธุระพี่ ล็อกรถเอารีโมทล็อกไว้อย่างนี้ได้เลย ล็อกไว้ได้กลับมาจะขึ้นรถพี่กดคลายล็อกเลยไม่ต้องเรียกคนในรถมาเปิดพี่กดขึ้นเองเลยกดคลายขึ้นขึ้นอย่างนี้ได้เลย ลงมาเอารีโมทมาด้วยตรงนี้เราแวะเซเว่นนะที่ไม่ต้องดับไงวางอยู่ในนั้นแหละลงมาเอารีโมทไปด้วยครับ โอเค จะดับเครื่องก็เหยียบเบรกแล้วก็แตะ นะครับโอเคเจ้าปุ่มตัวเนี้ย ฟังก์ชันของเขาจะเหมือนกุญแจรถ สามารถใช้เปิดแทนกุญแจรถได้คือถ้าเราต้องการเปิดวิทยุแต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่อง ไม่ต้องเหยียบเบรกครับจิ้มเข้าไปเลย จะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมา จิ้มครั้งที่หนึ่งเปิดวิทยุได้ เปิดเพลงฟังได้ชาร์จโทรศัพท์ได้กดอีกทีเป็นไฟ on เปิดทุกอย่างเลยเปิดหน้าปัดเปิดหมดเลย กดอีกทีมันจะปิดแบบนี้มันจะวน นะครับครั้งที่หนึ่ง on ไอ้ครั้งที่หนึ่ง เอ ซี ซี ครั้งที่สอง on นะครับแล้วก็ถ้าเราเปิดวิทยุฟังอยู่แบบเนี้ยแล้วแบตเตอรี่อ่อนเราต้องการสตาร์ทเครื่องไม่ต้องกดวนให้มันปิดพี่เหยียบเบรกเข้าไปเลยแล้วสตาร์ทเลย คือเปิดวิทยุอยู่พี่เหยียบเบรกแล้วสตาร์ทต่อได้เลยไม่ต้องกดปิดก่อนนะครับ จะดับเครื่องก็กดอย่างนี้ นะ ก็
เอาแต่แต่เวลาดับต้องเหยียบเบรกเหมือนกัน
อ่าเหยียบเบรกด้วย แล้วก็ไอตัวตัวรีโมทเนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน smart key คือถ้าเราลงมาจากรถปิดประตูหมดทุกบานแล้วเรา ลืมล็อกรถ ถ้าเราถือรีโมทเดินห่างจากรถเลยประมาณสักสามเมตรครับมัน auto lock ให้เลยเราไม่ต้องกดอะไรเราถือไปสักประมาณสักสามเมตร แล้วล็อกของมันเอง ล็อกแบบนี้ของมันเอง พี่ถือเข้าใกล้ระยะเมตรหนึ่งมัน auto คลายล็อกเลยครับไม่ต้องกดอะไรขึ้นรถได้เลย รีโมทเอาไว้ในกระเป๋าได้เลยไม่ต้องไม่ต้องกดอะไรเดินไปมันล็อกเองเดินกลับมาคลายล็อกให้เลย
นี่เนี่ย
อ่าแต่ทีเนี้ย
ไขว้ไขว้ข้างนี้ก็พอแล้วไม่ต้อง
เวลาพี่อยู่บ้านอยู่บ้านเราเดินมามันก็คลายเดินไปมันก็ล็อกใช่ไหมมันปิดได้พี่กดล็อกไปทีนึงแบบนี้ พอพี่กดล็อกปุ๊บตัว auto มันจะไม่ทำงานพี่จะถือเข้าถือออกมันจะไม่เปิดละ พูดง่ายๆคือถ้าพี่ลงจากรถถือรีโมทไปเลยเดี๋ยวมันอัตโนมัติล็อกเอง ถือรีโมทกลับเข้ามามันก็จะคลายเองแต่ถ้าลงมาจากรถปุ๊บพี่เอารีโมทกดล็อกถือกลับเข้ามามันจะไม่คลายพี่ต้องคลายเองมันจะกลายเป็น manual นะก็จะคลายอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ไอตัวรีโมทเนี่ยมันซ่อนกุญแจไว้ให้ในนี้ที่มีลูกศรสไลด์อยู่ตรงนี้ พี่ก็สไลด์ตัวสลักล็อกมันปุ๊บแล้วดึงออกมาตรงนี้มีกุญแจอยู่ นะครับทั้งสองตัวเลยมันจะมีลูกกุญแจซ่อนอยู่ในนี้
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เวลาถ่านหมดไงพี่ พี่ไปธุระกดรีโมทถ่านหมดพี่เอานี่ออกมาเลยไขไง
มันขายได้ไหมน่ะ
ไม่ได้ตอนนี้พี่ต้องไปปั๊มก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไขไม่ได้เอาไปปั๊มก่อนปั๊มมาไอ้ลูกกุญแจเนี่ยมันตรงรุ่นสอดเข้าไปได้พี่ก็ไปปั๊มมาครับ แล้วก็เอาไว้ซ่อมรีโมทได้ถ้ารีโมทพี่ถ่านหมดพี่ก็ดึงดอกมาแล้วก็สอดเนี่ยมันจะมีที่งัดให้อยู่ตรงนี้ พี่ก็บิดเลยอย่างเงี้ย มันจะแยกออกจากกันได้เลยแกะออกมีถ่านเปลี่ยนถ่านเสร็จประกบกลับไม่ต้องมีน็อตอะไร แค่นี้เสร็จ